ช็อตฟีลเวอร์หนุ่มกรรชัยเผยคำพูดน้องมายูเวลาโดนดุ เวลาได้เห็นโมเมนต์พ่อลูกคู่นี้ทีไรก็ใจละลายทุกครั้งระหว่างน้องมายูกับคุณพ่อหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เป็นโมเมนต์ที่น่ารักที่อดจะกดไลค์และก็คอมเมนต์ชมไม่ได้จริงๆเลยล่ะค่ะ แต่มุมน่ารักมีแล้ว มุมของคุณพ่อดุลูกสาวก็ต้องมีบ้าง ที่ล่าสุดคุณพ่อหนุ่มนั้นก็ได้เผยในรายการสามแซ่บโดยบอกเอาไว้ว่า เวลาดุน้องมายู น้องมายูจะสวนกลับอย่างพีคว่า มายูน่าจะไปเกิดเป็นลูกพ่อคนอื่น จะขอลาออกจากบ้าน ซึ่งงานเนี้ยก็ทำเอาพิธีกรและทีมงานในสตูดิโอเนี่ยหัวเราะกันลั่นเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ